กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูการแถลงงานแถลงข่าว
ค่ะ
<laughs> การแถลงข่าวการจัดงาน Food and Agro Tech นะคะทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมจัด Food and Agro Tech 2024 ค่ะ เป็นงานจัดแสดงสินค้านะคะ ซึ่งมีการผนึกกำลังอุตสาหกรรมไทยให้เข้มแข็ง ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่อนาคตและการค้าระดับโลก ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 12-14 กันยายนนี้ค่ะ งานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นที่อาคารสิริคุณากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีนายสิริวัฒน์พินิจพานิชท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสิทธิกุลภูคำวงศ์รองนายกอบจขอนแก่น ดรทวีสันวิชัยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวนะคะ ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นค่ะได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12-14 กันยายน 2567 ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
โดยงานดังกล่าวนี้นะคะได้เชิญผู้ประกอบการทั้งภายในประเทศและต่างประเทศมาร่วมงานค่ะพบกับกลุ่มอุตสาหกรรมจากประเทศจีนลาวและเวียดนามกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้พบปะพูดคุยนำเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ด้านอุตสาหกรรมมาจัดแสดงจำหน่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยีรวมถึงต่อยอดเชื่อมโยงธุรกิจกันมีการจัดงานแสดงสินค้าใหญ่ๆอยู่2งานค่ะคืองาน Food and Agro Tech 2024 และงาน Thailand Factory Outlet at KhonKaen 2025 by FTI KK เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนด้านการค้าการลงทุนและเป็นไปตามนโยบายยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดในด้าน MICE City และสภาอุตสาหกรรมนะคะมีนโยบายขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศในด้าน Hosti Transformation ค่ะผนึกกำลังอุตสาหกรรมไทยให้เข้มแข็งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่อนาคตยกระดับ SME สู่สากลพัฒนาการบริการเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมไทยค่ะ
ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ได้กล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นค่ะมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่ มีการส่งจำหน่ายทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ อีกทั้งมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เป็นผู้ประกอบการ SME อีกกว่า 4,000 รายเลยนะคะ ดังนั้นการจัดงานจึงเป็นการแสดงผลงานของคนขอนแก่นให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ภายในงานก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการ มีการจำหน่ายสินค้านวัตกรรมมากกว่า 150 นิทรรศการเลยค่ะ มีทั้งผลงานนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพสมุนไพร ด้านปัญญาประดิษฐ์นะคะ ด้านเกษตรและอาหาร ด้านพลังงาน ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ มีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP 5 ดาว รวมไปถึงกิจกรรมนาทีทอง สินค้าราคาถูก นอกจากนี้ค่ะยังมีโซนกิจกรรมเวทีกลาง การต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ และกิจกรรมสร้างสีสันตลอดการจัดงานนะคะ ปีนี้มีกิจกรรมพิเศษด้วยค่ะ นั่นก็คือปุ๊บปั๊บรับโชค ลุ้นรับรางวัลพิเศษในช่วงเย็นของทุกวันอีกด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ 12-14 กันยายนนี้ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ชอบงานนี้มากเลยค่ะ ทุกๆปีต้องได้ไปช็อปอาหาร คือไม่ได้มีแค่ขอนแก่นนะเขามีอาหารจากจังหวัดอื่นๆในภาคอีสาน
อืมค่ะ ค่ะ
จากภาคใต้ก็มา ภาคเหนือก็มาปีที่แล้วจำได้ว่าไป
โอ้โห อืม
ซื้อน้ำพริกหนุ่มกับไส้อั่วค่ะ
โอ้โห
ติดใจวันต่อไปเนี่ยกลับไปซื้ออีกรอบ
นี่เพราะฉะนั้นต้องไปเลยนะคะต้องไปลองอย่างที่น้องน้ำฝนบอกนะคะ
อืมค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ต่างๆมาจำหน่ายเยอะแยะมากมาย รวมถึง
ค่ะ
โอท็อป5ดาวก็มาด้วยนะคะบูธนิทรรศการกว่า
อื ม
150 บูธด้วยกันค่ะ
และอย่างที่บอกค่ะ งานนี้ให้ราคาพิเศษด้วย ปีที่แล้วก็จำได้ว่าไม่ใช่แค่ซื้ออาหารเหมือนกัน เสื้อยืดเอยผ้าไทยเอยโอ้โหช็อปแบบเพลินมากค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ